คุณพิชิตนี่ฉันอ่านข่าวคุณพิชิตตั้งแต่ที่ยังสาวยังแก่ฉันต้องอ่านข่าวคุณอีกเนี่ยแต่ฉันยังจำได้เพราะฉันกินน้ำมันปลา DHA สูง <laughs> เอาจริง
พวกเรา Top News นะคะ ตั้งใจคัดสรรสินค้าอย่างดีมีคุณภาพให้กับแฟนๆ มั่นใจได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดซื้อสินค้าจากเราได้ของดี แล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ ซื้อสินค้าจากเรานะคะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีอย่างแน่นอนค่ะ และได้มีโอกาสสนับสนุน Top News นะคะให้ได้นำเสนอข่าวสารและความจริงสู่สังคมต่อไปด้วยค่ะ
มาดูเรื่องของคุณพิชิตชื่นบานอันเนี้ยครม.เศรษฐาหนึ่งเนี่ยใจถึงพึ่งได้มากกล้าใช้บริการคุณพิชิตชื่นบานรู้ทั้งรู้ว่าเป็นจุดอ่อนแต่เศรษฐาทวีสินก็ไม่กลัว คือคุณวิชิตคือมาดูเรื่องคุณพิชิตก่อนคือด้อมรุ่นใหม่เนี่ยหรือแดงรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก เรื่องนี้มันคือ18 ปีมาแล้ว แต่18 ปีมาแล้วมันเรื่องมันเกิดขึ้นไงมันไม่ใช่เรื่องโคมลอย มันไม่ใช่ สายลมซึ่งมันไม่เคยสร้างความเปลี่ยนแปลงถ้าอันนี้เป็นสายลมคือมันสร้างความวุ่นวายมันคือจุดเริ่มต้นเลยแหละที่ทำให้ทักษิณนั้นพังพินาศสันตโลจนถึงทุกวันนี้คือพิชิตชื่นบานที่ตอนนี้อยู่ในโผล่าสุดของเศรษฐาหนึ่งนะคะ พิชิตชื่นบานเป็นทนายความประจำตัวคุณทักษิณ ได้รับเก้าอี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกดูแลเรื่องกฎหมาย พอมีชื่อในโผเศรษฐาหนึ่งคนก็ตื่นเต้นดิตื่นเต้นดิคนถือถุงขนม2 ล้านขึ้นศาลนี่คนไม่ตื่นเต้นได้ยังไงอ่ะถ้าคุณพิชิตชื่นบานทำแล้วไม่มีความผิดอันใดเลยสังคมไม่ขัดข้องหมองใจอันใดมันก็จะวิปริตผิดเพี้ยนไปหมดถูกไหมคะ คือพฤติกรรมคุณพิชิตเนี่ยคือคุณพิชิตเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากคุณทักษิณให้เป็นหัวหน้าทีมทนายความต่อสู้คดีต่างๆให้ชินวัตรมาตลอด ตั้งแต่ไทยรักไทยถูกรัฐประหารเมื่อปี 49 พิชิตชื่นบานเป็นหัวหน้าทีมทนายความของทักษิณต่อสู้คดีแรกเลยคดีที่ดินรัชดา และตกเป็นข่าวอื้อฉาวคราวนั้นเมื่อพิชิตกับพวก ประกอบไปด้วยนางสาวสุภศรีศรีสวัสดิ์เสมียนทนายความและนายธนาตันสิริผู้ประสานงานทีมทนายความของคุณทักษิณหิ้วถุงขนมเอาไปให้เจ้าหน้าที่ศาลเจ้าหน้าที่ศาลเปิดออกมามันไม่ใช่ขนมมันเป็นเงินสด2 ล้านบาท ซึ่งเอาไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ธุรการศาลเหตุเกิดเมื่อ10 มิย.2551ค่ะ ปี51ค่ะพี่คะปีนี้63ค่ะ ปีนี้63คือเรื่องของเรื่องนั้นมีการนำถุงขนม2 ล้านบาทเอาไปให้ก่อนพิจารณาคดีที่ดินรัชดาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสุดท้าย ท้ายที่สุดคดีนี้ศาลมีคำสั่งจำคุกนายพิชิตกับพวกคนละ6 เดือนไม่รอลงอาญาฐานละเมิดอำนาจศาล ขณะที่สภาทนายความลงโทษนายพิชิตด้วยการถอนใบประกอบวิชาชีพทนายความ5 ปี นายพิชิตถูกปล่อยออกจากคุกเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 51 ส่วนคดีที่ดินรัชดาภายหลังนั้นทักษิณถูกศาลจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาคุณหญิงพจมานรอด หลังพ้นมลทินพิชิตนั้นเป็นบัญชีรายชื่อเพื่อไทยในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ และได้รับความไว้วางใจจากตระกูลชินวัตรให้เป็นหัวหน้าทีมทนายความในคดีของยิ่งลักษณ์ถูกเอาผิดฐานละเลยปัญหาทุจริตจำนำข้าวท้ายที่สุดยิ่งลักษณ์ถูกศาลตัดสินจำคุก5 ปีไม่รอลงอาญาจนต้องหนีไปต่างประเทศอันนี้ก็พิชิต แม้จะทำคดีธุรกิจของตระกูลชินแพ้ คดีใหญ่ๆนี่แพ้ จนนายใหญ่นะน้องนายใหญ่ต้องหนีไปในต่างแดนเนี่ยนะฮะแต่ในการเลือกตั้งปี 62 ที่ผ่านมาพิชิต ได้รับการมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของไทยรักษาชาติจำได้ไหมคะ
ค่ะอืม
พ่อเขายังได้ข่าวนี้เลยวัฒนธรรมเลยคราวนั้นทักษิณแตกแบงค์ไปเป็นไทยรักษาชาติไปเป็นเพื่อชาติแล้วก็บอกว่าไอ้โตไปทำนั่นเต้นไปทำนี่
อยู่คนละฝั่งไปอืม
แล้วไทยรักษาชาตินี่แหละวงแตกหลังจากที่ทูลกระหม่อมเขียนใบสมัครเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจออกมา แล้วไทยรักษาชาติก็หายไปหมด เพื่อชาติก็พังแบงค์ร้อยจากแบงค์พันของคุณทักษิณนั้นกระจัดกระจายหมดเลยแล้วสร้างรอยแค้นให้กับโตมาจนถึงทุกวันนี้จตุพรมันด่าทักษิณเนี่ยด่ายันเงาอ่ะจนถึงทุกวันนี้พี่เข้าใจว่าด่ายันเงาไหมด่าทักษิณไม่พอมันด่ายันเงาทักษิณอีกด่าจนเงาทักษิณร้องไห้อ่ะเอางี้ โตนี่มันแค้นมาก แล้วนี่ก็ไปอยู่ไทยรักษาชาติ นี่ก็ไม่ได้บอกเขาเลยฝ่ายกฎหมายว่าไม่ได้ทูลกระหม่อมไม่ได
อื้ ม
อย่าเลย ตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยใช้ไม้นี้เลยบอกว่าอย่าเลยต้องเตือนทักษิณอย่าเลยทูลกระหม่อมก็คือทูลกระหม่อมไม่ก็นั่นก็ทำให้ไทยรักษาชาติก็พังนะเพราะเป็นการกระทำที่มิบังควรนะก็ถูกยุบพรรคพิชิตรอดเพราะพิชิตไม่ได้เป็นกรรมการพรรคพิชิตรอดมาพิชิตนี่นะการที่พิชิตเคยถูกศาลตัดสินจำคุก6 เดือนนะไม่รอลงอาญาคือออกจากศาลปุ๊บติดคุกเลยอ่ะ ไปติดคุกเลยอ่ะฐานละเมิดอำนาจศาลและต้องไปชดใช้และต้องไปอยู่ในเรือนจำจึงมีคำถามกันวันนี้ไง วันนี้มีคำถามว่าสุทินคลังแสงเหมาะจะเป็นกลาโหมไหมถึงแม้นามสกุลคลังแสงก็เถอะนะ ดีนะมันไม่นามสกุลสัมภวุฒิ
โอ้ย ใช่
ประธานศูนย์สามโมเป็นของคุมหมดเลย
อืม
ก็เกิดคำถามว่าพิชิตเนี่ยมีคุณสมบัติต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีไหม
อืม
อ่ะเมียเราก็ถามได้ถูกไหมคุณนิดหนึ่งฮะ เสียนิดหนึ่งฮะคุณพิชิตเนี่ยต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีไหมเคยต้องพิพากษาจำคุกทีนี้พอไปตรวจสอบเนี่ยจากกระทรวงยุติธรรมเขาบอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเคยให้ความเห็นว่าการจำคุกคดีละเมิดอำนาจศาลมันไม่ใช่การจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญาแต่เป็นโทษพิเศษที่บัญญัติขึ้นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณศาลสถิตยุติธรรม ก็เป็นเรื่องของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งไม่ได้เป็นความผิดอาญาดังนั้นมันไม่ได้เป็นการจำคุกตามกฎหมายอาญาส่วนการเอาผิดพิชิตในทางอาญาฐานให้สินบนศาลคดีนี้อัยการสั่งไม่ฟ้อง เรื่องก็ไม่ถึงศาลอัยการสั่งไม่ฟ้องอ่ะเรื่องก็ไม่ถึงศาลคือแพ่งเนี่ยไปแล้วอาญาเนี่ยตัดอาญาเนี่ยให้สินบนศาลเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้องปรบมืออัยการสั่งไม่ฟ้องเรื่องก็ไม่ถึงศาลพอเรื่องไม่ถึงศาลนั้น
อืมๆๆ
พิชิตก็ไม่ขาดคุณสมบัติสรุปคือพิชิตไม่ขาดคุณสมบัติพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้ดูแลฝ่ายกฎหมายได้แต่ห้ามถือถุงขนม2
อ๋อก็เป็นได้
ล้านไปให้ศาลอีกเด็ดขาดนะ คือมันทำอย่างเงี้ยจะทำให้วิบัติ
อื้อฮือ
ชีวิตของพิชิตชื่นบานน่ะจะวิบัติอัปยศอดสูยันลูกยันหลานเหลนโหลนลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า7ชั่วโคตรอ่ะ คือศาลสถิตยุติธรรมคือเรื่องของเรื่องเล่าให้ฟังวันนี้เพิ่มเติม คือตอนนั้นเขามีเรื่องที่ดินรัชดากันใช่ไหมล่ะก็ขึ้นศาล แกก็แบบ ไปธุรการที่ธุรการเขาก็เลยพักเที่ยงกันหรือพักเที่ยงตอนนั้นน่ะตอนนั้นเที่ยงเงี้ยก็มีเจ้าหน้าที่ถือถุงเอาขนมมาฝากนะคะเดี๋ยวเราเอาไปข้างนอกกันเดี๋ยวเรากลับมาตอนบ่ายนะคะเจ้าหน้าที่เขาเปิดเลย
ค่ะ อา
พอเปิดเลยปุ๊บมันไม่ใช่ขนมไงคือมันเป็นกล่องช็อกโกแลต มันไม่ใช่ช็อกโกแลตมันเป็นเงินสด2
อืม
ล้านบาท
โอ้
เขาก็รีบวิ่งปรีเขาก็แจ้งทุกคนเลยว่านี่ไม่ใช่ขนมไม่ใช่ช็อกโกแลตไม่ใช่ช็อกโกแลตแจ้งให้เป็นแบบพยาน
อา ค่ะ
แล้วก็รีบวิ่งกลับไปที่คนนั้นคุณเอาออกไปเดี๋ยวนี้
อืม ติดสินบนศาลอย่างงี้โอ้โฮ
นั่นแหละเขาว่าคนดีไหมอ่ะ คนแบบนี้ดีไหมอ่ะ เอาเงินไปให้แล้วเสร็จแล้วเขาเลยบอกอ้าวตายละ
เออ
เขาก็เก๋ไก๋สไลเดอร์มากอ๋อตายละตายละตายละ เข้าใจผิด
หือ
หยิบถุงผิด
แม่
นี่ก็เลยอัยการเลยไม่ฟ้องอ่ะ
อ๋อ
ตอนเนี้ยช็อตเนี้ย ฟิล
ค่ะ
หยิบถุงผิดอันนี้จะไปเอาทำธุระ
อื้อฮือ ใส่ในกล่องช็อกโกแลตด้วยนะ
จะไปทำธุระ
อ๋อ
จริงๆมีช็อกโกแลตอีกถุงหนึ่งช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลตอันนี้ช็อกโกแลต
อ๋อสลับ อ๋อจะเอาขนมมาให้เอออื
หยิบถุงผิดช็อต
ม
feel
นี่
feel มากคุณพิชิตนี่ฉันอ่านข่าวคุณพิชิตตั้งแต่ฉันยังสาวยังแก่ฉันต้องอ่านข่าวคุณอีกเนี่ยแต่ฉันยังจำได้เพราะฉันกินน้ำมันปลา DHA สูง เอาจริง
เรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง